สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้เราได้มาติดตั้งปั๊มชักสองตัวครับ แล้วก็ลูกค้าเขาก็เป็นช่างครับ เขาอยากได้แผงที่สามารถปรับรับตะวันได้ครับ ลูกค้าลูกค้าก็เลย modify เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะออกมาเป็นหน้าตายังไงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงแบบสามารถมีคานรับครับ แล้วก็ใช้น็อตเป็นตัวยึดนะครับ ก็จะมีเป็นคานตรงกลางนะฮะ สามารถปรับได้นะครับ ก็จะมีกระเดื่องตรงนี้เราใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิมกันครับเรามาดูส่วนเจ้าตัวปั๊มนะครับ อ่า ปั๊มเป็นปั๊มชักขนาดสองนิ้วนะครับ ใช้มอเตอร์ brushless เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ในการขับนะครับ ท่อที่เราเอาเข้าเป็นท่อยางนะครับ เพื่ออ่าช่วยลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ ที่จะเกิดความเสียหายต่อท่อได้ครับ เราเลยใช้เป็นท่ออ่อนครับ เรามาดูส่วนของตัวกล่องกันครับ ตัวกล่องของเรานั้นเป็นกล่องควบคุมขนาด สี่สิบแปด โวลต์ครับ สามารถปรับความเร็วได้ด้วยนะครับ สามารถปรับปรับความเร็วเพิ่มรอบได้ครับเรามาดูขนาดของแผงกันครับ แผงที่เราใช้เป็นแผงของซันฟรีครับ เป็นแผง สี่ร้อย วัตต์ของซันฟรีนะครับ อ่า โวลต์ลอยที่มาเป็น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง โวลต์ครับ แอมป์ลอยที่มาอยู่ที่ สิบสามจุดหกศูนย์ แอมป์นะครับ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเชียวแล้วแอมป์ที่ใช้ผ่านโหลดแล้วก็จะตกลงมาเหลือ สามสิบ โวลต์ที่ใช้ผ่านโหลดแล้วจะตกลงมาเหลือ สามสิบจุดแปดหนึ่ง โวลต์นะครับ ส่วนแอมป์ที่ใช้ผ่านโหลดแล้วก็จะตกเหลือ สิบสองจุดเก้าเก้า แอมป์นะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ การที่เราได้แอมป์ค่อนข้างสูงอย่างนี้ เราจะได้ข้อดีตรง เราจะได้แรงบิดค่อนข้างเยอะครับ น้ำที่เรา น้ำที่เราสูบมาก็เป็นน้ำของชลประทานนะครับ ของอ่างแม่ปรือนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเขาแนะนำให้ ปั๊มชักสูบน้ำ ขาเข้าไม่เกินแปดเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณ สิบสองเมตรนะครับ แล้วเราขึ้นไปดูกันครับว่า ปั๊มของเรานั้น จะสูบน้ำไปไกลแค่ไหนครับ อันนี้คือท่อส่งของลูกค้าทั้งสองท่านนะครับ ที่มีแอร์แวร์ค่อนข้างสูงก็จะอยู่ไกลหน่อยครับ แล้วก็ระดับน้ำค่อนข้างสูงครับ ส่วนท่อของแอร์แวร์ลูกค้าเขาเดินไว้ก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ แล้วลูกค้าก็ต้องการประหยัดต้นทุนครับเลย สนใจติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์ครับ เราตามขึ้นไปดูนะครับ สวนของ ลุงตุ้ยนะครับ ก็ค่อนข้างไกลน่าดูนะครับ น่าจะหลายร้อยเมตรได้ครับ แล้วก็ที่นาตรงบริเวณนี้นะครับ ของอำเภอแม่ใจนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำจากปั๊มโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ผู้มาบุกเบิกบริเวณนี้ก็ เป็นอาจารย์ต้นไทยโซล่าเซอร์วิสนะครับ ตอนนี้ทั้งแถบถนนก็ใช้เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์เป็นส่วนใหญ่ครับ ตอนนี้ก็มากว่าครึ่งทางแล้วนะครับ ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวเชียว อ่าผลงาน ไฟกิ่งถนนโซล่าเซลล์อันนี้ก็ อาจารย์ต้นได้มาทำการติดตั้งไว้นะครับ แบตด้านในก็ใช้เป็นแบตลิเธียมครับ ใช้งานมาปีกว่าแล้วครับ ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวเชียว ทางค่อนข้างสูงชันเลยทีเดียวนะครับ ดูจากระดับนะครับ ทางค่อนข้างชันขึ้นเป็นเนินเขาเตี้ยๆฮะ ถ้าแถวบ้านผมก็จะเรียกว่าว่าเป็นแบบ ม่อนน้อยๆครับ <coughs> ขออนุญาตไอแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่งกินข้าวเช้ามายังไม่ได้กินน้ำดีฮะ ตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับ เรามาดูกัน อันนี้สระน้ำของลุงตุ้ยนะฮะ ก็ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวเชียว น้ำที่ออกมาก็ ปริมาณได้อยู่นะครับ แรงเหมือนกันนะครับ ก็ สูบน้ำมาเติมสระนี้ครับไว้ รดน้ำสวนครับ แล้วก็ใช้ในการเลี้ยงปลานะครับ เรียบร้อย น้ำแรงเหมือนกันครับอาจารย์ อันนี้เราชันขึ้นมาประมาณกี่เมตรได้อาจารย์
สี่สิบประมาณสี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรระดับความชันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ความชันน่าจะประมาณสิบห้าองศา
ห้าองศาเนาะ
หรือว่าเช้าอีก ถ้าเคยวัดหาความชันอย่างนี้ก็
ครับ
ใช้แอปนี้ ไหนเขาถ่ายก็
แห้งเหมือนกันครับ แล้วตังหั่นเขาขึ้นแท่งนะครับ หรือว่าเขา
พุทธะ
พุทธะเนาะ เรามาดูความชันกันฮะ ความชันของ
น่าจะประมาณ บอกว่าถูกอะความชัน
เราตามขึ้นไปดูกันครับ แล้วข้างๆนี่ก็เป็นสวนของลูกค้าท่านนะครับ เป็นสวนลำไย ก็ใช้ปั๊มตัวที่อยู่คู่กันเมื่อกี้ครับ เราเข้าไปดูกัน คุณลุงเขากำลัง ให้แมคโครมาขุดสระพอดีนะครับ นี่ครับท่อที่เขา ส่งขึ้นมานะฮะ ดูท่อนะครับ ก็กำลังเริ่มขุดนะครับ